สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาค กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ขอตั้งชื่อเก๋ๆนิดนึงนะคะว่า Heavy or Sharp Pain Heavy or sharp pain ให้ความหมายเป็นภาษาไทยก็ จะได้ว่ามึนตึบหรือว่าเจ็บจี๊ดนะคะ เวลาที่เราเจ็บปวดนะคะ เราก็มีคำในภาษาไทยก็คือคำว่าเจ็บกับคำว่าปวดนะคะมาใช้ แล้วก็ค่อยขยายความนะคะด้วยคำศัพท์ต่างๆนานานะคะ เพื่อ อธิบายความว่าเจ็บอย่างไรปวดอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เจ็บแปลบนะคะ เจ็บจี๊ดนะคะ เจ็บเสียดเสียดนะคะ ปวดนวงนวง ปวดตุบนะคะ ปวดร้าว ปวดมึน ปวดตื้อนะคะ ปวดเกร็ง ปวดแสบ ปวดร้อนเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสีสันของภาษานะคะ แล้วก็ใช้ในการบรรยายรายละเอียดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ท่านจะไปพบแพทย์นะคะ บางครั้ง คำที่มาขยายความเหล่านี้ก็ช่วยทำให้ เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าท่านเจ็บปวดอย่างไรนะคะ ทีนี้เวลาที่ต้องไปพูดภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัญหานิดหนึ่งนะคะ ตรงคำว่าแปลบจี๊ดเสียดหน่วงอะไรเนี่ยนะคะ ตุบนะคะ ร้าวเกร็งมึนตื้อแสบร้อนอะไรพวกนี้นะคะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะนำเสนอนะคะ เรื่องการบรรยายความเจ็บปวดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ว่า เวลาที่เราคนไทยไปพบแพทย์นะคะ ที่เป็นต่างชาติในต่างแดนนะคะ บางทีก็ คิดนะคะคำปวดหัวอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะบรรยายยังไงให้เห็นภาพนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่าปวดหรือว่าเจ็บนะคะ ก็จะมีคำว่า pain นะคะคำว่า ache คำว่า sore แล้วก็คำว่า hurt นะคะ อันนี้ก็เป็นคำพื้นๆนะคะ เป็นคำกว้างๆนะคะที่ให้ความหมายว่าเจ็บปวดนะคะ คำว่า pain เนี่ยนะคะก็ เป็นคำนามนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คำว่าปวดนะคะ ให้ความหมายกว้างๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ อย่างเช่นว่า her symptoms included abdominal pain and vomiting นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ความหมายว่าอาการของผู้หญิงคนนั้นน่ะนะคะ ก็มี อาการปวดท้องนะคะ แล้วก็อาเจียนนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า pain ก็คือเจ็บหรือปวดนะคะ นอกจากนี้นะคะ มีคำว่า ache นะคะ ache นะคะ อย่าอ่านว่า h นะคะ อ่านว่า ache นะคะ จบท้ายด้วยเสียงเคก็ใช้เป็นคำนามก็ได้นะคะ เป็นคำกริยาก็ได้ค่ะ ก็ให้ความหมายว่าเจ็บหรือปวดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ She felt a dull ache at the back of her head นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าเธอรู้สึกปวด ปวดหนืดๆนะคะ คำว่าเดาเดี๋ยวจะได้พูดต่อไปนะคะ ก็คือ มันปวด ต่อเนื่องนะคะ ปวดหนืดๆ ปวด ไม่หยุดสักทีนะคะ at the back of her head ก็คือด้านหลังศีรษะนะคะ หรือคำว่า sore นะคะ sore sore เนี่ยเป็น adjective ก็ได้เป็น noun ก็ได้นะคะ ก็ให้ความหมายว่าเจ็บหรือปวดได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ All the dust has made my eyes sore นะคะ ฝุ่นนะคะทำให้ตาของฉันเนี่ยเจ็บนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องการบาดเจ็บการติดเชื้อนะคะ หรือว่าการใช้มากเกินไปนะคะ เราก็ใช้คำว่า sore เข้ามานะคะ แล้วก็จะใช้กับอวัยวะบางประเภทนะคะ ส่วนคำว่า hurt นะคะ hurt นะคะ ก็ ใช้เป็น verb นะคะ ใช้เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ my head hurts นะคะ ก็คือ เจ็บที่ศีรษะนะคะ หรือว่าปวดที่ มีอาการปวดที่ศีรษะนะคะ ทีนี้ประเด็นหลักนะคะสำหรับวันนี้คืออยากจะพูดตรง คำว่าแปลบๆจี๊ดๆอะไรพวกนี้นะคะ ว่าจะบรรยายด้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรได้บ้างค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะคำที่หนึ่งนะคะ ถ้าเวลาเราบอกเจ็บจี๊ดนะคะ เจ็บจี๊ดเนี่ยนะคะ ก็น่าจะไปด้วยกันได้กับคำว่า sharp นะคะ sharp S H A R P นะคะ ที่เรารู้จักกันในความหมายว่า แหลมคมนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ให้อารมณ์เหมือนกับว่ามีอะไรแทงเข้าไปนะคะ แหลมแหลมแทงเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาท่านบอกจะเจ็บเจ็บจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ใช้คำว่า sharp เข้ามาขยาย pain ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ I felt a sharp pain when I moved my back นะคะ I felt a sharp pain นะคะ when I moved my back นะคะ ก็รู้สึกเจ็บจี๊ดนะคะ ตอนที่ ขยับหลังนะคะ หรือว่า ขยับเขยื้อนหลังเราเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาคำว่า sharp มาใช้นะคะ ยังคงอยู่ที่เจ็บจี๊ดอีกนะคะ ทีนี้ถ้าท่านอยากจะเปรียบเปรยนะคะว่าเจ็บจี๊ดหรือว่าเจ็บจี๊ดจี๊ดเหมือนเข็มแทงนะคะ ก็มีคำว่า prickly นะคะ P R I C K L Y นะคะ prickly นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ ให้ความรู้สึกนะคะเหมือนหนามแทงนะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ I felt a prickly pain in my hand after accidentally touching those cacti นะคะ เช่นกันกับ sharp เลยนะคะ ท่านก็เอามาขยาย pain ได้นะคะ เพราะนั้นเจ็บจี๊ดๆเหมือนหนามแทง เหมือนเข็มแทงนะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่ารู้สึกนะคะ เหมือน เจ็บเหมือนโดนหนามแทงเลยนะคะ ที่มือนะ หลังจากที่เผลอไปจับ กระบองเพชรเหล่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะข้อที่ 3 นะคะ เจ็บเจ็บคันคันนะคะ คันยุบยุบยิบยิบนะคะ ก็มีคำว่า tingling นะคะ T I N G L I N G นะคะ tingling นะคะ ยกตัวอย่างค่ะนะคะ Patients occasionally reported a tingling in their scalp or slight pain นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าคนไข้นะคะ บางครั้งก็ จะ มีอาการนะคะ tingling นะคะ ก็คือเจ็บๆคันๆนะคะ ตรงหนังศีรษะนะคะ หรือบางครั้งก็ slight pain อาจจะมีการอาการเจ็บเล็กน้อยนะคะ ถัดมาค่ะ มาสู่ ข้อที่ 4 นะคะ อันนี้ก็เจ็บหรือว่าปวดจี๊ดๆปวดแทงๆนะคะ ทีนี้มาเปรียบกับเหมือนโดนผึ้งต่อยนะคะ เวลาโดนผึ้งต่อยก็มันจะหลากหลายอารมณ์นะคะ ทั้งเจ็บทั้งปวดนะคะ ปวดแทงๆนะคะ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ ก็มีคำว่า stinging นะคะ S T I N G sting นะคะ ที่ ปกติใช้เมื่อผึ้งต่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาคำว่า sting มาเติม ing นะคะ ก็จะกลายเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็มาขยายคำนามอย่าง pain ได้นะคะ หรือว่าอย่าง sensation ความรู้สึกนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ The antiseptic cream caused a stinging sensation on the cut นะคะ ยาฆ่าเชื้อนะคะ พอทาตรงแผลแล้วที่เป็น cut ก็คือแผลที่โดนบาดนะคะ ก็รู้สึกเจ็บๆแสบๆนะ แสบๆคันๆนะคะ ก็ใช้คำว่า stinging เข้ามาได้ค่ะ ถัดมาค่ะคำที่ 5 นะคะ ถ้าอยากจะบรรยายว่าเจ็บ หรือปวดนะคะ เหมือนโดนมีดแทงนะ อันนี้ก็ รุนแรงขึ้นมาอีกนะคะมีดแทงจึกๆนะคะ ใช้คำว่า stab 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 นะคะ ที่เป็น verb นะคะ ที่แปลว่าแทง เอามาทำให้เป็น adjective ก็ stabbing นะคะ ก็จะได้ ความรู้สึกว่าเจ็บปวดเหมือนโดนมีดแทงนะคะ There's a stabbing pain in my side นะคะ There's a stabbing pain in my side นะคะ ก็รู้สึกเหมือน เจ็บเหมือนโดนมีดแทงที่สีข้างนะคะ ข้อ 6 ค่ะ เจ็บแปลบนะคะ หรือเจ็บปลาบนะคะ เราบรรยายเปรียบเทียบกับ electric shocks ได้นะคะ ก็คือเหมือนโดนไฟดูดนะคะ electric shocks นะคะ เพราะฉะนั้นเอาตรง electric shock ซึ่งเป็นนามวลีมาใช้ได้นะคะ She described the pain as sudden electric shocks down her spine นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าเธอเล่าอาการเจ็บปวดนะคะ เหมือนกับ โดนไฟดูดนะคะ จุดนะคะ แล้วก็ปลาบลงไปตามกระดูก เรียกว่าอะไรคะ สันหลังนะคะ เพราะนั้นก็ใช้ electric shocks นะคะ มาบรรยายว่าเจ็บแปลบ เจ็บปลาบนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ปวดบ้างนะคะ ปวดแบบมึนๆ หรือว่ามึนตึ๊บนะคะ หรือตื้อๆนะคะ ก็ใช้คำว่า heavy นะคะ ที่ปกติก็ให้ความหมายว่าหนักนะคะ เช่น I feel a heavy pain in my chest นะคะ a heavy pain นะคะ ก็หมายถึงรู้สึกเจ็บ หนักๆ เจ็บหนักเป็นไง เจ็บตื้อๆนะคะ หรือเจ็บแน่นนะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่ารู้สึกเจ็บแน่นที่หน้าอกนะคะ I feel a heavy pain นะคะ I feel a heavy pain in my head นะคะ ก็ รู้สึกปวดหัวแบบมึนๆ ตื้อๆ นะคะ หรือจะใช้คำว่า pressure ก็ได้นะคะ P R S S U R E นะคะ ซึ่งเป็นคำนามก็แปลว่า แรงกดนะคะ หรือความกดนะคะ ความกดดัน แรงกด กดทับนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปวดตรงไหนที่มันตื้อๆ มึนๆ เหมือนมีอะไรกดทับก็ใช้คำว่า pressure ได้ค่ะ I'm having a headache with a lot of pressure all over my head นะคะ ก็รู้สึกปวดหัวเหมือนมีอะไรมากดทับนะคะ ศีรษะของเรานะคะ มาถึงคำที่ 8 นะคะ ปวดตุ๊บตุ๊บนะคะ ปวดตุ๊บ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 นะคะ ก็ใช้คำว่า throbbing นะคะ T H R O B B I N G นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ The throbbing in his head made him throw up นะคะ ก็ตุบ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 นะคะ the throbbing throbbing ตรงนี้เราใช้เป็นคำนามนะคะ จะใช้เป็น adjective ก็ได้ เป็นคำนามก็ได้นะคะ The throbbing in his head ก็คือปวดหัวตุ๊บตุ๊บเนี่ยนะคะ made him throw up ก็ทำให้เขาอาเจียนออกมานะคะ มาสู่คำที่ 9 นะคะ ปวดเหมือนหัวจะแตกนะคะ ปวดเหมือนหัวจะแตก เราก็ใช้คำว่า splitting นะคะ ซึ่งมาจากคำว่า split นะคะ S P L I T split ที่แปลว่าแยกออกหรือแตกออกนะคะ I have a splitting headache นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าฉันปวดหัวนะคะ เหมือนหัวจะแตกเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ อันนี้ก็ปวดแปลบหรือปวดปลาบแล้วก็ร้าวลงไปนะคะ ร้าวขึ้นร้าวลงแล้วแต่นะคะใช้คำว่า shooting นะคะ shoot ที่แปลว่ายิงอะค่ะนะคะ shooting นะคะ I get shooting pains up my spine whenever I try to move นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่ารู้สึกว่าปวดร้าวนะคะ ไปตามสันหลังนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ขยับตัวนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ The pain shoots down my leg from my lower back นะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ shoot เป็นคำกริยาไปนะคะ ก็ให้ความหมายว่ามีอาการปวดร้าวลงขานะคะจากส่วนที่เป็น my lower back ตรงนี้ก็สะโพกนะคะ ก็ใช้คำว่า shoot เป็น verb หรือว่า shooting เข้ามานะคะ เป็น adjective ก็ได้เป็น noun ก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 11 นะคะ ปวดเป็นระยะระยะนะคะ ปวดแบบตอดนะคะ ตอดเป็นระยะระยะระยะนะคะ ท่านก็ใช้คำว่า gnaw gnawing นะคะ สะกดว่า G N A W I N G นะคะ ปกติ G N A W gnaw คำนี้นะคะ ก็ให้ความหมายว่ากัดแทะนะคะ เหมือนหนูไปแทะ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 นะคะ ตรงนี้ก็คงจะให้ความรู้สึกปวดเหมือนตอดตอดเป็นระยะระยะนะคะ The doctor suspect a stomach ulcer because of the persistent gnawing pain I've been experiencing นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าคุณหมอเนี่ยสันนิษฐานว่าฉันคงจะเป็น stomach ulcer ก็คือแผลในกระเพาะอาหารนะคะ เพราะว่ามี gnawing pain นะคะ ก็คือมีอาการปวดท้องนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ต่อเนื่องนะคะ persistent นะคะ I've been experiencing ก็คือมีอาการนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็ อาจจะเป็นแผลในกระเพาะอาหาร เพราะว่า ปวดนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ เหมือนมีอาการเหมือนโดนตอดเป็นระยะระยะระยะนะคะ ไม่หายสักทีนะคะ persistent ต่อไปข้อที่ 12 นะคะ ปวดกรุ่นๆนะคะ หรือปวดหน่วงๆตลอดเวลานะคะ ก็ใช้คำว่า dull ได้ค่ะ dull นะคะ dull เนี่ยก็ได้ให้ความหมายหลายอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านไปใช้คู่กับคำนามประเภทไหนนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบปวดไม่หายสักทีนะคะ ปวดหน่วงๆอยู่อย่างนั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ I have a dull stomach ache that's been bothering me all day นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่า มีอาการปวดท้องอยู่ตลอดนะคะ ตลอดวันนะคะ ปวดไม่หายสักทีนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับปวดมากนะคะ ไม่ได้แบบปวด โอ้โห ปวดเกร็ง ปวดอะไรรุนแรงนะคะ แต่ปวดหน่วงๆอยู่อย่างนั้นนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 13 นะคะ ทีนี้มาปวดเกร็งนะคะ เกร็งเนี่ยปกติก็คือกล้ามเนื้อนะคะ มันรัดใช่ไหมคะ ก็มีคำว่า cramp เข้ามานะคะ ยกตัวอย่างค่ะ My legs started cramping after I ran the marathon นะคะ ภาษาไทยเราก็ใช้ว่าตะคริวนั่นเองนะคะ ขาเริ่มเป็นตะคริวนะคะ หลังจากที่ไปวิ่งมาราธอนมานะคะ ท่านสามารถใช้ cramp กับ stomach ได้นะคะ cramping นะ I feel like my stomach นะคะ are cramping นะคะ อันนี้ก็แบบ เหมือนปวดในท้อง ปวดเกร็ง เหมือนปวดเหมือนปวดประจำเดือนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ period cramp นะคะ ถัดมานะคะ ปวดรัดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะคะ ปวดเกร็งนะคะ ปวดรัดรัดนะคะ เหมือนมีอะไรมาบีบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้คำว่า squeezing ได้ค่ะนะคะ S Q U E E Z E นะคะ ที่แปลว่า บีบนะคะ ตัด e ออกเติม ing นะคะ ท่านก็ได้ adjective หรือไม่ก็ noun ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ I felt a squeezing pain นะคะ in my chest and had trouble breathing นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่ารู้สึก เจ็บนะคะ เจ็บแน่นหน้าอกนะคะ แล้วก็หายใจไม่ออกนะคะ หรือจะใช้ว่า gripping นะคะ G R I P P I N G นะคะ ก็มาจากคำว่า grip grip นะคะ ที่แปลว่ากำไว้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของปวดก็คือปวดเกร็งนะคะ หรือปวดบิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ He felt a gripping pain in his stomach after eating something bad นะคะ A gripping pain นะคะ ก็รู้สึกปวดเกร็งปวดบิดนะคะ ในท้องนะคะ หลังจากที่ทานอะไรไม่ดี ทานของเสียเข้าไปนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อ 15 นะคะ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ อันนี้ก็ ไม่ยากนะคะ ก็ใช้คำว่า burning ก็ได้นะคะ burn นะคะ burn ที่แปลว่าเผาไหม้นะคะ ก็เติม ing เข้าไปนะคะ ท่านก็ได้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ She complained of a burning pain in her throat นะคะ เธอ บ่นเรื่องเนี่ย burning pain นะคะ ก็คือ เจ็บนะคะ throat ก็คือคอ เจ็บคอนะคะ แสบคอนั่นเองนะคะ มีอาการแสบคอ burning pain in her throat นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 16 ค่ะ เจ็บเฉพาะตอนที่เรากดหรือแตะนะคะ บางทีเรา ไม่ได้ว่ารู้สึกปวดรู้สึกเจ็บแล้วนะคะ แต่ถ้าไปแตะหรือไปกดมันจะเจ็บนะคะ อันนี้ก็ใช้คำว่า tender นะคะ T E N D E R นะคะ เราอาจจะรู้จักคำนี้ในความหมายอื่นนะคะ เช่นอ่อนโยนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใช้ในเรื่องของเจ็บปวดนี่ไม่ใช่เจ็บปวดแบบอ่อนโยนหรอกนะคะ ก็หมายถึงว่า เจ็บตอนที่ไปกดหรือไปแตะนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ My arm was very tender after the injection นะคะ ก็แขนเนี่ยนะคะ เจ็บนะคะ เจ็บเวลาที่ไปแตะนะคะ หลังจากที่ไปฉีดยามานะคะ คือถ้าอยู่เฉยๆคงไม่เจ็บอะค่ะนะคะ แต่ถ้าไปแตะเมื่อไหร่หรือโดนก็จะเจ็บนะคะ ก็หวังว่านะคะ ท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์นะคะ จาก การฟังนะคะ การบรรยายความเจ็บปวดนะคะ ด้วยคำศัพท์สารพัดคำทีเดียวนะคะ ไม่ใช่แต่ภาษาไทยนะคะ ที่มีการบรรยาย จี๊ดจี๊ดแป๊บแป๊บปรับปราบอะไรพวกนี้นะคะ ภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าความเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นเรื่องสากลนะคะ วันนี้เวลาของรายการก็จบลงไปแล้วนะคะ ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตร ก็จะกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะคะ ทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ